บ้านหลังนี้นั้นถูกออกแบบโดยจุนเซกิโน Architect นะครับ ซึ่งมันมีความน่าสนใจในแง่ที่ว่าผนังก่ออิฐนั้นเราไม่ได้ก่ออิฐในรูปแบบ typical detail แต่มีการเว้นร่องเพื่อเป็นช่องลม หรือการเล่น pattern ให้เกิดความน่าสนใจตรงบริเวณแผงด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะมาลองทดสอบสร้างโมเดลผนังก่ออิฐในรูปแบบที่ไม่ใช่ typical detail แบบนี้ใน Archicad กันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยก็ให้มาที่เว็บไซต์ Archiradar หรือยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเรามาดาวน์โหลดไอ้ Object ตัวผนังรูปแบบที่เราดูกันตะกี้กันนะ ให้มาที่ 3D Object แล้วเลือก Free Object นะครับ ไปตามผมเลยนะ คลิก Archicad 3D Object แล้วมาที่ตรงส่วน Structure ตรงนี้นะไอ้ Object ผนังรูปแบบตะกี้เนี้ยมันจะอยู่ข้างในนี้เลยครับนี่มันจะมีอยู่ 3 อันครับ ให้เราดาวน์โหลดก็คืออันที่ 1 ก็คือตัวนี้นะ Structure by Leo Bob ตัวนี้เลือกอันที่ 1 ตัวนี้เลย อันที่ 2 ก็คือตัวนี้ดูไว้นะครับ และอันที่ 3 ก็คือตัวนี้มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ด้านข้าง ก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ก่อนจะดาวน์โหลดได้เนี่ยเพื่อนๆต้องสมัครเป็นสมาชิกซะก่อน ก็ให้สมัครสมาชิกแล้วล็อกอินเข้ามา แล้วดาวน์โหลดทั้ง3 Object ที่ผมแนะนำนะครับ ก็หลังจากที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เราจะได้เป็นไฟล์ zip แบบนี้มานะ ก็ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ คลิกขวาแตกไฟล์เลย ทั้ง 3 ไฟล์ zip เลยนะครับ แตกไฟล์ให้หมดโอเค ตอนนี้เราแตกไฟล์ทั้ง3 zip เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะดึง Object ที่เราเพิ่งแตก zip เนี้ยเข้ามาใน Archicad นะ ให้จำไว้เลยว่าวิธีดึง Object เข้ามาใช้งานใน Archicad เนี่ย ไม่ว่าคุณจะดาวน์โหลดในเว็บไซต์อะไรก็ตาม วิธีดึงเข้ามามีจุดเดียวครับ มาที่ไฟล์ Library and Object Library Manager เลือกอันนี้เลยนะ แล้วมาคลิกที่ Embedded Library ให้เราสร้างโฟลเดอร์ในการเก็บ Object กันก่อน ผมก็มาคลิกตรงนี้แหละ เป็นการสร้างโฟลเดอร์นะ ผมสมมติมันชื่อว่า brick 01 อย่างนี้นะ create เลยนะครับ แล้วเราลองดึง Object มาเก็บในโฟลเดอร์นี้ก่อน ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการดึง Object เข้ามาโดยคลิกที่ไอคอนตัวนี้ครับ มันจะชื่อ add new file คลิกไป แล้วเราทำการดึง Object มาใส่เลย ผมเริ่มจากตัวนี้แล้วกัน Structure Bob ตัวนี้ก่อนเลยนี่เราก็จะเจอไฟล์นามสกุล ESM หรือ Archicad Object Library Path เนี่ย เราเลือกทั้งหมดเลยนะ แล้วเลือก Open ครับ นี่มันก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาลองสร้างโฟลเดอร์ที่ 2 กัน คลิกที่ Embedded Library เหมือนเดิม คลิกตรงนี้ครับ ตั้งชื่อไป brick 02 ดูแบบนี้นะครับ Create ได้เลย ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้ว Import Object เข้ามาอีก เราก็กดขึ้นไปขึ้นไปมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งตัวนี้ดูบ้าง นี่จะเจอ 2 ตัวแบบนี้ก็เลือกทั้งหมดแล้วก็ Open ได้เลย สุดท้ายแล้วครับ Brick 03 กด Create นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปโฟลเดอร์นี้แล้ว Import Object เข้ามาอีกเช่นเดียวกัน ทำแบบเดิมครับทำจนครบแบบนี้ Open กดโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรา Import Object เข้ามาใช้งานแล้ว คราวนี้วิธีนำมาใช้งานเนี่ยก็มาที่ตรงนี้นะครับ Design แล้วเลือก Object เลยนะครับ แล้วไปที่ Embedded เหมือนที่เราเก็บ Object เข้ามาตอนแรกนี่แหละ เราลองทดสอบตัวแรกดูก่อน Brick 01 เนี่ย ไอตัวที่เราดูในรูปกันตะกี้เนี้ยมันก็คือไอตัวรูปแบบเนี้ยที่มีช่องลมนี้นะครับ เราจะมาทดสอบตัวนี้กันก่อน ก็คือตัวนี้แหละ มัตโตนี่ดิสทานี่ ชื่อมันอาจยากสักหน่อยเนาะก็เลือกไปแล้วเลือก layer ให้กับมัน เช่นอยู่ layer wall เป็นต้น จากนั้นมากำหนดขนาดให้กับมันก่อนละกันนะครับ สมมติว่าความกว้างอยู่ที่ 2 เมตร ความสูงอยู่ที่ 2 เมตรเป็นต้น ส่วนความหนาเนี่ยเราจะกำหนดหรือไม่กำหนดก็ได้แล้วแต่ว่าอิฐของเราสเปคเท่าไหร่ สมมติว่า 7 เซนเราก็พิมพ์ไป 7 เซนก็ได้นะ นี่ กดโอเคครับ แล้วทำการวางได้เลย ก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ เราลองดูผลลัพธ์ใน 3D กันบ้างกด F3 นะครับ นี่ มาแล้วครับตอนนี้ ก็จะได้ผนัง ก่ออิฐในรูปแบบที่ตามที่เราดูกันตะกี้เนี้ยเนี่ยมีการเว้นช่องลมอย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าเราไม่พอใจขนาด ช่องลมอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับที่หลังได้นะครับ ก็เลือกที่ไอ้ Object ตัวนี้แหละ แล้วกด Shortcut Ctrl T นะครับ ไอ้ตัวกำหนดขนาดช่องลมจะอยู่ตรงนี้แหละครับ เพื่อนๆก็ลองเซตค่าดูแล้วกันว่าเพื่อนๆพอใจที่เท่าไหร่ คือของแบบนี้มันต้อง test เอาถึงจะเห็นผลลัพธ์นะ สมมติกำหนดตรงนี้จุด3แล้ว ช่องล่างจุด05ถัดมาก็สักจุด6ดูแล้วกัน กดโอเคดูว่าพอใจไหมนี่มันก็จะปรับขนาดตัวอิฐและตัวช่องลมอะไรต่างๆ นานาให้นะครับ ก็ต้องลอง test ดูเอาเองนะครับว่าเพื่อนๆพอใจที่เท่าไหร่นะ ถัดมากลับมาที่แปลนกด F2 เรามาลอง Object ตัวอื่นๆดูบ้าง ก็มาที่ Brick 02 แบบนี้นะ ลองตัวนี้ดูบ้างนะครับ กดโอเคแล้วทำการวางไปก่อนเลย แล้วเรามาเซตค่ากันทีหลังนะ กด F3 ดูผลลัพธ์ใน 3D ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ คราวนี้เรามากำหนดขนาดให้กับมันกัน เช่นว่าตอนนี้มันสูง 1.2 เมตร เราต้องการสูงมากกว่านี้สัก 2 เมตร เราก็พิมพ์ไป 2 นะครับ ความกว้างเนี่ย สมมติว่าความกว้างอยู่ที่ 3 เมตร ก็พิมพ์ 3 ไป enter คราวนี้เราจะมากำหนด pattern กันว่าเราต้องการอิฐจำนวนกี่ก้อนกี่ก้อนเนี้ย เราก็เลือกผนังตัวนี้แหละ แล้วกด Ctrl T นะครับ อันนี้เรามาเซตค่ากัน คือตอนนี้มันมีเซตค่ามาตรฐานอยู่ที่ 3 กับ 3 นะครับ ความหมายมันก็คือเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 3 มันนะครับ คือเนี่ย2ช่องเนี้ยถือว่าเป็น 1 นะ ก็ 1 2 3 4 5 6 เนี้ย อาจจะไม่เห็นภาพผมลองกำหนดเป็น 4 กับ 4 ดูเลยแล้วกัน กดโอเค เห็นว่าตอนนี้ไอตัวก้อนๆ pattern อะไรเนี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นมาให้เรานะครับ ก็ลอง test ดูว่าตัวเราพอใจที่เท่าไหร่ เช่นว่าตรงฝั่งนี้แนวนอนเนี้ยต้องการเป็น 5 เงี้ย เราก็ลองดูก็ได้พิมพ์ไป 5 อย่างนี้นะ ดู preview ก็ได้ครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมากดโอเคดูนะ เห็นไหมครับ มันก็จะมี pattern ตามที่เรากรอกค่าตัวเลข แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือตัวในโฟลเดอร์ brick 03 จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ผมจะ test แค่อันเดียวก็แล้วกัน ก็คือตัวนี้กดโอเค แล้วทำการวางไปก่อนเลย กด F3 ก็มาที่ 3D ก็จะเป็น pattern อะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการให้ได้ขนาดความตามที่เราต้องการเนี้ย ลองกด Ctrl T ดูนะ ตอนนี้ pattern มันอยู่ที่ 1 กับ 1 นะครับ ลองกำหนดตรงนี้ดูเป็น 2 ต่อ 2 ดูนะ คือมันก็จะขยายขนาดให้เรานะครับ กดโอเคนี่มันก็จะขยายขนาดให้เราครับ เรามาลองทดสอบดูการตั้งค่ามันอีกครั้ง ก็คลิกตัวนี้ Ctrl T อีกครั้งหนึ่งนะ คราวนี้ถ้าเราต้องการกำหนด pattern module มันใหม่เนี่ย มันจะต้องมาตั้งค่าตรงนี้ครับ 1 2 3 ค่าตรงเนี้ย ก็อยากจะให้ลอง test ดู เช่นตัวนี้เป็นจุด4เป็นต้นนะ ลองดู preview ใน 3D ก็ได้เนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรของมันไปนะครับ เพื่อนๆก็ลองเซตดูว่าพึงพอใจที่เท่าไหร่นะ อย่างตรงนี้อาจจะเป็นจุด24เป็นต้น แล้วตัวเลขด้านล่างเนี่ยเป็นจุด1เป็นต้นนะครับ ก็ลองดูว่าพอใจที่เท่าไหร่นะ กดโอเค นี่ มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบให้ ก็ประมาณนี้แหละครับ การสร้างผนังก่ออิฐที่มีรูปแบบไม่ใช่แบบ typical detail ก็คือทบทวนกันอีกรอบนะ คืออันนี้วิธีที่ผมใช้ก็คือไป Object ไปดาวน์โหลด Object ชนิดพิเศษที่อยู่ในเว็บ Archiradar นะครับ แล้วก็เข้าตามที่ผมพาเข้าตั้งแต่แรกแหละ ก็จะมีอยู่ 1 2 3 ตัวครับที่ผมดาวน์โหลดเข้ามาใช้งาน มันอาจจะมีอีกตัวหนึ่งก็อยากให้เพื่อนลองดาวน์โหลดแล้วไป test เองดูก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ลองไปเล่นไปใช้งานกันดูนะครับ